ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นสกุชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็น ID Line นะคะ @qxj8181g นะคะ Facebook นะคะชื่อ Beau_ shop ค่ะ แล้วก็ IG Beau_shopkpop นะคะ ค่าจัดส่งนะคะ มีลทบ30 ค่ะ แล้วก็ ems 60 นะคะรับโอนกสิกรแล้วก็ wallet รับตู้เติมด้วยนะ มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ เก็บปลายทางนี้บวกเพิ่มจากค่าส่งปกติมา 10 บาทนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็น ems หรือว่าลทบนะคะ ems อันนี้ก็จะรอ 1-3 วันนะคะ ส่วนลทบก็ 3-7 วันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะคร่าวๆนะคะ แล้วก็ฝาก follow IG ด้วยนะคะ IG จะชื่อ Beau_shopkpop นะคะ ประมาณนี้นะ จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาค่ะ เป็นรูปตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่ดูสำหรับคนที่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ในคลิปนะคะ สามารถดูได้ใน IG เลยนะ จะเป็นรูปตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่เนาะประมาณนี้เลยนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ ก็จะเป็นตัวกล่องสุ่มสกุชี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในคลิปนี้ใครจะได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในคลิปนี้ใครจะได้ค่ะ นี่นะคะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ channel ตามนี้เลยนะคะ นี่นะ ก็อย่าลืมมารับของด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะส่วนในคลิปนี้ค่ะ เราก็แจกเป็นตัวกล่องสุ่มสกุชี่เหมือนกันนะคะ กติกานะคะ ง่ายๆตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน IG นะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ค่ะอะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสกุชี่นะคะ ราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ จะเป็นไซส์มินิแบบนี้เลยนะคะ ก็แบบแรกเลยค่ะนี้จะเป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ จะเป็นซาลาเปามินิแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ประมาณมือเลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนบางชิ้นอาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานนะ แบบพู่กันกดทับเล็กน้อยนะคะ นี่นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเต้าหู้นะคะ เป็นน้องเต้าหู้ขาวแบบนี้นะ ตัวนี้ก็มีหลายหน้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ เนื้อดีด้วยนะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยค่ะ กล้วยตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวฮะเก๋านะคะ นี่นะ จะเนื้อนิ่มสโลว์มากเลยนะคะ เนื้อดีมากเลยนะตัวนี้ ก็จะมีทั้งหมด 4 แบบค่ะ ก็จะมีเป็นซาลาเปาตัวกล้วยแล้วก็เป็นตัวฮะเก๋าเต้าหู้ค่ะ ประมาณนี้เลย ราคามินิชิ้นละ 5 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 7 บาทนะคะ เริ่มดูกันที่ตัวแรกเลยนี้จะเป็นแบบครัวซองนะคะ นี่นะ ตัวนี้คือไซส์ประมาณมือเหมือนกันนะ อันนี้คือมันจะเป็นแบบพวกการกดทับนะคะ นี่นะ มันจะมีเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่มันก็บีบได้ปกตินะตัวนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือตัวจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะ แบบราคาชิ้นละ7บาทค่ะ เป็นตัวครัวซองนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวน้องกระต่ายนะคะ เป็นตัวบอลแอนิมอลเนาะ ก็จะเป็นน้องกระต่ายแบบนี้เลย เนื้อดีมากๆเลยนะคะ สีตัวเนื้อมันก็จะออกเป็นสีมุกๆด้วยนะ นี่นะคะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ ชิ้นละ7บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องแมวค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เนื้อนิ่มสโลนะคะ ออกเป็นสีมุกๆเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทนะคะ นี่นะ เป็นบอลแอนิมอลเนาะ ก็จะมีเป็น2แบบเลยค่ะ แล้วก็แบบต่อมาอันนี้จะเป็นน้องกระต่ายมงกุฎนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเจ้าตัวกระต่ายนะคะ นี่นะ เป็นกระต่ายขนปุยแบบนี้เลย เนื้อนิ่มสโลนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีขาวนะ ตัวนี้ ราคาก็ชิ้นละ7บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นตัวหัวใจนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทนะคะ จะเนื้อดีมากๆเลยนะ เนื้อนิ่มสโลแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแมวนั่งแมวยืนนะคะ ก็จะมีเป็นแมวนั่งสีส้มแบบนี้เนาะ แล้วก็แมวยืนนะคะนี่นะ แบบนี้นะคะ มี2แบบเนาะ ก็นี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้องมิกกี้เมาส์นะคะนี่นะ ตัวนี้คือมันจะออกเป็นสีมุกๆด้วยนะคะ มีมา2สีนะ ก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูแบบนี้นะ ตัวนี้คือราคาชิ้นละ10บาท ราคาชิ้นละ7บาทค่ะ นี่นะ จะออกเป็นสีมุกๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ แบบนี้เนาะ มี2สีค่ะ เป็นตัวมิกกี้เมาส์นะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ10บาทนะ ก็เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ จะเป็นตัวน้องหอยทากนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้คือราคาชิ้นละ10บาทค่ะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่แบบนี้เลย ชิ้นละ10บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะ จะมีเป็นตัวถ้วยไอติมนะคะ ถ้วยไอติมตัวนี้มี3สีนะ ก็จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็มีเป็นสีม่วงนะคะ มีเป็นสีส้มนะ ตัวนี้ ราคาก็ชิ้นละ10บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องวัวนะคะ เป็นน้องวัวชกมวยแบบนี้เนาะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ ก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสกุชชี่นะ แบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10บาทนะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ ชิ้นละ10บาทค่ะ อันนี้จะเป็นน้องแมวสีรุ้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10บาทนะ เพิ่มเติมนะคะ ราคาชิ้นละ7บาทตัวนี้มีเป็นตัว Avenger ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้เลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะแล้วก็จะมีเป็นชิ้น นี้นะคะ นี่นะจะมีลายตามนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ7บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ10บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวม้ายูนิคอร์นนะคะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ น้องจะอ้วนมากเลยนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ10บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวคัพเค้กนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ10บาทนะคะ ตัวนี้มี3สีค่ะ ก็จะมีเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แบบนี้เลย เป็นไดโมจินะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวมิ้นท์แบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะ เป็นหน้ายิ้มแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ชิ้นละ10บาท ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวไอติมนะคะ เป็นไอติมคนแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ10บาทนะคะ จะมีอยู่3สีนะ ก็จะมีเป็นสีม่วง สีฟ้า แล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ นี่นะ ชิ้นละ10บาท แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว โดเรมอนนะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10บาทเหมือนกัน มี2สีค่ะ ก็จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะ นี่นะคะ จะเหลือแค่2สีแล้วนะ เหลือไม่เยอะด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10บาทค่ะ ตัวใหญ่เท่ามือเลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว น้ำอัดลมนะคะ นี่นะ ตัวนี้มีเป็นโซดานะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวโค้กนะคะ นี่นะ มี2แบบเนาะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะอันนี้จะเป็นตัวพิซซ่านะคะ ตัวพิซซ่าตัวนี้จะมีอยู่3สีค่ะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ มีเป็นสีชมพูแบบนี้เลย แล้วก็เป็นสีม่วงนะคะ บอกเลยว่าเนื้อดีมากๆเลยนะคะ เนื้อมันเงานะตัวนี้แล้วก็นิ่มมากๆเลยค่ะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จะมีเป็นสีน้ำตาล มีเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูนะ เป็นแบบไซส์มินิแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ10บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว เด็กผู้หญิงในห่วงยางนะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด5ลายค่ะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ ราคาก็ชิ้นละ10บาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลย แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นตัวโดนัทนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ12บาทนะคะ นี่นะ จะมี2ลายค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ อันนี้ราคาชิ้นละ12บาทค่ะ มี2ลายแบบนี้เลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ เป็นตัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ มี3สีนะ ก็จะมีเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ มีเป็นสีชมพู แล้วก็นี่สีชมพูค่ะ แล้วก็สีรุ้งนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ12บาทเหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ ตัวนี้จะออกเป็นสีมุกด้วยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ออกเป็นสีมุกแบบนี้เนาะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ12บาทค่ะ จะเป็นหน้าอีโมจินะคะ แบบนี้เลย มีหลายหน้านะคะ แต่ตัวนี้มี2สีเนาะ ก็จะมีเป็นเหลืองกับชมพูค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นตัวเด็กผู้หญิงนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ12บาทนะ เนื้อดีค่ะ เนื้อนิ่มสโลว์แบบนี้เลยนะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัว นี่นะคะ เป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด3ลาย ก็ลายแรกจะเป็นลายนี้ค่ะ นี่เป็นลายนี้นะ อันนี้คือใหญ่ใหญ่กว่ามืออีกนะ นี่นะคะ ถ้าเทียบ ราคาชิ้นละ 12 บาทเองนะคะ นี่นะ มีเป็นตัวนี้ด้วย 12 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวม้ายูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกัน แบบสีแรกเลยนี้จะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีรุ้งแบบนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงแล้วก็สีส้มค่ะ เนื้อคือจะดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวผลไม้ผ่าครึ่ง อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ เป็นลายนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็ลายนี้ค่ะ 12 บาท ตัวมิกกี้เมาส์นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกันนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 15 บาทนะ ก็แบบแรกเลยนะคะอันนี้จะมีเป็นตัวปลาอิตาเลียนนะคะ นี่นะ จะออกเป็นสีมุกนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีแบบพวกการกดทับเล็กน้อยเนาะ นี่นะคะ แต่เนื้อดีมากๆเลยนะคะ นี่นะ ตาบีบได้ปกติเลย นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ เป็นขนมปังอิตาเลียนนะคะ นี่นะ ชิ้นใหญ่กว่ามือด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ตัวอย่างแบบนี้นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 12 บาทเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นนี่ด้วยนะคะ มีเป็นตัวปากกานะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ เพิ่มเติมนะ มีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นน้องกบนะคะ มี2สีค่ะ ก็จะมีเป็นเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้มแบบนี้เนาะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวน้องหมูนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ ตัวนี้มี2สีนะ ก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สีชมพูแบบนี้ แล้วก็มีเป็นกล้วยนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ นี่นะ อันนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ เป็นตัวสกุชชี่ปากกาแบบนี้นะคะ สามารถถอดออกมาได้นะคะ แล้วก็สามารถปากกาที่ไซส์เดียวกันมาใส่ได้นะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 15 บาท ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวนางเงือกนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นหัวสีส้มนะคะ ก็จะมีสีนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นหัวสีม่วงแบบนี้ค่ะ ชิ้นละ 15 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นนางเงือกเหมือนกัน อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ แบบต่อมานะ จะเป็นตัว LOL นะคะ ก็จะมีลายตามนี้เลยค่ะ ลายแรกจะเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ ชิ้นประมาณเท่ามือเลยนะคะ เนื้อนิ่มสโลว์มากเลยค่ะ จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แบบนี้เลย เนื้อดีมากๆเลยนะคะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ แล้วก็เป็นลายนี้นะ อันนี้คือราคาชิ้นละ15 บาทนะคะ แบบต่อมานี้ก็จะมีเป็นตัวน้องปอมปอมปุลินนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ15 บาทนะคะ อ้วนมากเลยนะคะ นี่นะ ชิ้นประมาณมือเลย นี่เนาะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ15 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นตัวน้องหมาถือหัวใจนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ15 บาทเหมือนกันนะ เนื้อดีนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็นิ่มนะคะ แล้วก็สโลว์ด้วยนะแบบนี้เลย ชิ้นละ15 บาทนะคะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นมะม่วงนะคะ นี่นะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ15 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหางปลาคอนนะคะ นี่นะ สวยมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลาย LL เนาะ มีเป็นลายนี้เลยค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ15 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวพิซซ่านะคะ ตัวพิซซ่าตัวนี้จะมีทั้งหมด3สีนะ ก็สีแรกเลยค่ะ จะเป็นสีแดงแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ15 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ราคาชิ้นละ15 บาทนะคะ ตัวนี้จะมี2สีเนาะ ก็จะมีเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีเป็นฮอทดอกนะคะอันนี้ก็ราคาชิ้นละ15 บาทเหมือนกัน แบบต่อมาค่ะแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีชมพูด้วยนะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ เริ่มดูกันที่ตัวแรกเลยอันนี้นะคะ จะเป็นสกุชชี่แบบนี้นะ ตัวนี้เป็นแบบยืดได้นะคะ ข้างในจะเป็นดินเบานะคะ นี่นะ ตัวนี้สามารถยืดได้นะคะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ ของซาคิแลนด์นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเค้กกุหลาบนะคะ เป็นเค้กปอนแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แบบนี้เลยเนาะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นน้องเพนกวินนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ25 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นตัวม้ายูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นสีนี้เลยค่ะ สีแรกนะ แล้วก็มีสีที่2นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ25 บาทค่ะ สีสวยมากแล้วก็งานดีด้วยนะ 25 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะนี้เป็นสกุชี่นะคะ เป็นซูชิแบบนี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้คือจะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ นี่นะ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ข้างในตัวสกุชี่นะคะ ตรงที่คาดสีดำตัวนี้จะมีเป็นลายเส้นของซาคิแลนด์ด้วยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อดีมากๆเลยนะ ราคาชิ้นละ30 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะเป็นแบบราคาชิ้นละ35 บาทนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มกันที่แบบแรกอันนี้จะเป็นตัวเค้กนะคะ เป็นเค้กปอนสตรอเบอรี่แบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อฟูนะ คือตัวนี้จะมีแถมแพ็กเกจให้ด้วยนะคะ เป็นแพ็กเกจถุงซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ จะแถมไปให้เนาะ นี่นะคะ จะเป็นแพ็กเกจประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ ตัวสกุชชี่นะคะ ก็จะมีสีตามนี้เลยค่ะ จะมีเป็นสีแดงนะคะ มีเป็นสีฟ้าแบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูนะคะ เป็นชมพูอ่อนแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นเนื้อฟูแบบประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นสีเหลืองค่ะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ35 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น ตัวคิตตี้นะคะ นี่นะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ35 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นน้องกวางแบบนี้นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ35 บาทนะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นตัว พายเบอรี่ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ก็35 บาท มีเป็นตัว ถังป๊อปคอร์นแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แบบนี้เลย นี่ก็35 บาทเหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นตัวนกฟลามิงโก้นะคะ นี่นะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่มากเลยนะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ 35 เนาะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบว่าไซส์จัมโบ้นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ35 บาทนะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นตัวถังน้ำผึ้งนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีแพ็กเกจด้วยเหมือนกัน อันนี้ราคาชิ้นละ35 บาทค่ะ เนื้อดีนะ อันนี้นะคะเป็นแบบราคาชิ้นละ45 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นมัชเมลโล่นะคะ เป็นแบบเปลี่ยนสีได้นะ อันนี้คือสีเดิมมันจะเป็นสีนี้เลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนสีจะออกเป็นสีม่วงเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ45 บาทค่ะ จะมีเป็นน้องกวางด้วยนะคะ นี่นะ อยู่ใน นี้เลยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ45 บาทเหมือนกันนะคะ แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ50 บาทนะ เริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ อันนี้จะเป็นตัว ขนมปังนะคะ นี่นะ แพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นของแท้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบเนื้อประมาณนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะมี สีแล้วก็ลายตามนี้ นี้จะมีเป็นโดนัทนะคะ โดนัท อันนี้ก็จะมีเป็นสีเขียว มีเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวขนมปังก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะจะมีสายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ50 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเมลอนนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นของแท้ค่ะ นี่เป็นของคอนนี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อจะนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความ slow ด้วยนะ อันนี้คือแพ็กเกจน้องนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ50 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ เป็นตัวรองเท้านะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นของแท้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แต่เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ50 บาทค่ะ แบบต่อมาเลยนะคะ แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ ของสกุชชี่ฟันนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคาชิ้นละ55 บาทนะคะ ตัวนี้ คือมันจะชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่คือแนะนำเลยนะ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow นะคะนี่นะ ตัวสกุชชี่อันนี้คือแบบดีมากเลยนะคะ เป็นของแท้นะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นแบบสีแรกเลยค่ะ จะมีเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีนี้นะ เป็นของ Squishy Fun ค่ะ เป็นสีรุ้งแล้วก็สีกาแล็กซี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคัพเค้กนะคะนี่นะ เป็นคัพเค้กยูนิคอร์นแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ตัวนี้เป็นของ Kawaii Squishy นะคะนี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ ตัวนี้แพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ อันนี้ก็คือราคาชิ้นละ 55 บาทค่ะ อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ของ Kicker Base นะคะ นี่นะ จะเป็นยี่ห้อตามนี้เลยนะคะ เป็นแบรนด์นี้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือมันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้คือจะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ จะมีมา 2 แบบเนาะ ก็แบบแรกเลยค่ะ นี่จะเป็นแบบคัพเค้กยูนิคอร์นนะ สีคือสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มมากๆเลยค่ะ slow ด้วยนะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 55 บาทนะคะ มี 2 ลายนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ นี่นะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของ Kicker Base เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้คือมันจะเป็นแบบไซส์จัมโบ้นะคะ จัมโบ้มากเลยนะ อันนี้คือใหญ่กว่ามือเยอะเลย อันนี้คือจะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นแบบไซส์จัมโบ้เนาะ อันนี้คือจะเป็นตัวฉลามนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะ เนื้อจะดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเนาะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นแบบ big size เนาะ ตัวนี้ราคานะคะ ราคาชิ้นละ 60 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ จัมโบ้มากเลย แบบต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องกระต่ายแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Bunny Cafe นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นของแบรนด์นี้เลย อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ เป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยนะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆเลยนะ จะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มมากเลยค่ะ มีความ slow ด้วยนะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นของแท้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวอย่างตัวสกุชชี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ อันนี้คือจะเป็นลายเส้นด้านหลังนะคะ นี่นะ เป็นของ Bunny Cafe เนาะ นี่นะคะ เป็นกระต่ายแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 65 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 45 บาทนะ อันนี้จะเป็นของแท้เหมือนกันค่ะ เป็นกาชาปองนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะมี 2 ลายแบบนี้นะคะ เป็นตัวโทสเนาะ นี่นะคะ จะมีใบเก็บสะสมไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 45 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาเลย อันนี้จะเป็นตัวเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ตัวนี้จะมี 2 สีแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีแพ็กเกจเก็บ อันนี้มีใบเก็บไว้นะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลย เป็นตัวเต้าหู้เนาะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ 45 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัว คิตตี้นะคะนี้เป็นของซาริโอนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ50 บาทนะ จะมีเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะนิ่มนะคะ แล้วก็ slow ด้วยนี้เป็นของแท้ค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะตัวนี้ อันนี้คือจะมีสติกเกอร์ด้วยนะคะ แบบต่อมาค่ะเป็นแบบราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ นี่นะ ก็แบบแรกเลยโทษทีค่ะ อันนี้จะเป็นแบบราคาชิ้นละ70 บาทก่อนเนาะ จะมีเป็นตัวมินิมันจูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ข้างหลังก็จะมีเป็น ball chain นะคะ มีเป็น tag นะคะ แล้วก็จุดอุปกี้นะคะ เป็นของแบรนด์นี้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ ราคานี้ก็ชิ้นละ70 บาทค่ะ เป็นนิมันจูเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ80 บาทนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น มาการองค่ะ อันนี้เป็นมาการองหมาชวานะคะ ตัวนี้คือแบบไม่มีตำหนิเลยนะ ข้างในมี ball chain ด้วยนะคะ แล้วก็ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เนาะ จะมีเป็นสีชมพูค่ะ มีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีเป็นสีเทานะคะ มีเป็นสีครีมนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ80 บาท แบบต่อมานี้ก็ราคาชิ้นละ80 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นของโจอี้นะคะ ตัวนี้คือจะเนื้อดีมากเลยนะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ นี่คือมันจะมีตำหนิเนาะ คือบอกก่อนของแท้บางชิ้นนะคะ นี้อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานเนาะ พวกนี้นะคะจะเป็นสินค้าค้างสต็อกนะคะ นี่นะ มันจะเก็บไว้นานแล้วมันก็จะมีตำหนิแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของโจอี้ค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ เนื้อดีมากเลยนะ เอาไปเก็บสะสมกันได้นะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโดนัทนะคะ นี่นะ จะเป็นโดนัทสับปะรดแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีตำหนิเหมือนกันราคาชิ้นละ80 บาทนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัว นี้นะคะจะเป็นน้องหมียัมมี่แบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นของพูนิมารุนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือมันจะมีรอยกดทับนะคะ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ จะสามารถบีบได้นะคะ นี่นะ แบบนี้เลย ข้างในก็จะมี ball chain ไว้ให้เนาะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ นี่นะเอาไปเก็บสะสมกันได้นะคะเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้วนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะราคาเซลล์นะคะ นี่นะ มันจะแบนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น สีชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวแบบนี้นะ นี่นะคะ ไปเก็บสะสมกันได้นะคะ แพ็กเกจก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวสกุชชี่ค่ะ เอาไปบีบเล่นกันได้นะ ชิ้นละ80 บาทนะคะ เป็นของแท้นะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของยูมิโนค่ะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็ราคาเซลล์เหมือนกันนะ นี่นะ จะเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้วนะคะ อันนี้คือมันจะมีตำหนินะคะ นี่นะ เป็นพวกแตกๆเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ80 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ90 บาทนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ของซาริโอนะคะ นี่นะ จะเป็นปอมปอมปูรินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นของซาริโอนะคะ เป็นของแท้นะ ตัวนี้จะมีลายเส้นของสกุชชี่ด้วยนะคะ ชิ้นละ90 บาทค่ะ ก็จะมีเป็นตัวเค้กโรลนะคะ ปอมปอมปูรินนะ อันนี้ก็จะเป็นเครปนะคะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นของปอมปอมปูรินเหมือนกันนะ นี่นะคะลายเส้นนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีสีชมพูด้วยนะตัวเคปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นนี้นะคะอันนี้ก็ของซานริโอค่ะ แล้วก็ลายเส้นจะประมาณนี้เลย ลายเส้นนะคะจะประมาณนี้เลยนะคะนี่นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวกาชาปองนะคะ นี่นะจะเป็นสกุชชี่กาชาปองแบบนี้เลย อันนี้เป็นของแท้นะคะของ JDM นะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 ลายนะคะ ตามนี้เลยลายแรกค่ะ อันนี้คือเหลืออย่างละชิ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวกาชาปองแบบนี้นะคะ เป็นของแท้เนาะของ JDM นะคะ ไปเก็บสะสมกันได้นะ แล้วมันก็จะไม่มีตำหนิด้วยนะคะ อันนี้ข้างในก็จะมีเป็นใบเก็บสะสมเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ เป็นตัวถังน้ำผึ้งแบบนี้นะคะอันนี้เป็นของจิงเกอร์เบลนะคะนี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือมันจะมีตำหนิแบบการกดทับแบบนี้เนาะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เหลือแค่ชิ้นเดียวนะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นของจิงเกอร์เบลแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือจะเป็นแพ็กเกจนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ100 บาทนะคะ เป็นแบบนี้เลย แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นน้องแมวนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีนี้ค่ะ อันนี้คือพวกนี้มันจะมีตำหนิการกดทับนะคะ แล้วก็จะมีแตกตามตัวเนาะ จะมีเป็นสีนี้ค่ะ สีแรกนะ แล้วก็มีเป็นสีนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นสีนี้นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ มีเป็นสีนี้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีตำหนิแบบนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ100 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสับปะรดนะคะ นี้เป็นของ iBoom นะคะ นี่นะ แพ็กเกจคือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือราคาชิ้นละ100 บาทนะคะ เป็นราคาเซลล์นะ มันจะมีตำหนิแบบนี้เลยนะคะ แบบการกดทับแบบนี้เลยเนาะ เนื้อดีมากเลยนะคะ นี้สามารถใส่ปากกาได้ด้วยนะคะ นี่นะเหลือแค่2ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Twinkle Twin Star นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ100 บาทเหมือนกันนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ นี่คือจะเป็นแพ็กเกจนะคะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็จะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ การกดทับเนาะ ราคาชิ้นละ100 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบราคาชิ้นละ120 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัววัฟเฟิลนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะคะนี่อันนี้อาจจะมีตำหนิแบบเล็กน้อยประมาณนี้เลยนะ จะเป็นแบบแตกๆนิดนึงเนาะ นี่นะคะนี้ราคา 120 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะเป็นแบบราคาชิ้นละ 130 บาท ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวแอปเปิลนะคะ ตัวนี้เป็นของ iBoom เหมือนกันค่ะ แพ็กเกจประมาณนี้เลย 130 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะ อันนี้จะเป็นไอติมพูนิมารุนะคะ ข้างในจะมี ball chain ให้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะของพูนิมารุนะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ตัวนี้คือเหลือมาเยอะแล้วนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโตเกียวค่ะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 130 บาทเหมือนกันนะคะ นี่ก็เหลือมาเยอะแล้วนะคะ จะเป็นตำหนิพวกการกดทับเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพายชวานะคะ แพ็กเกจคือมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นกล่องแบบนี้เนาะ อันนี้คือข้างในนะคะ จะเป็นสกุชชี่นะคะ ข้างในจะมี ball chain ให้นะคะ แล้วก็เป็นแบบชิ้นแยกเนาะ อันนี้ก็อาจจะมีตำหนิกันแตกๆประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นของค้างสต็อกนะคะ นี่นะ มันก็เลยจะมีตำหนิประมาณนี้เลย ก็จะมีเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 130 บาทค่ะ แล้วก็มีเป็นสีฟ้าด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนมปังนะคะ เป็นของโจอี้นะคะ นี่นะ จะเป็นขนมปังก้อนแบบนี้เลย คืนนี้บอกเลยว่าไม่มีตำหนิเลยนะคะ เนื้อดีมากๆนะ นี่นะคะ งานดีมากๆด้วยนะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นของโจอี้นะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็เหลือน้อยแล้วด้วยนะ เหลือแค่ 3 ชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลย ราคาชิ้นละ 230 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวหนูแฮมสเตอร์นะคะ นี่นะ จะมีเป็นเค้กโรลแบบนี้นะคะ เป็นของ Popular นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีตำหนิเหมือนกันนะคะ เนื้อดีแล้วก็งานดีมากนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย อันนี้กลิ่นหอมขนมปังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ข้างในจะมีแท็กนะคะ แล้วก็จะมี ball chain ด้วยนะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะตัวนี้ ราคาชิ้นละ100ราคาชิ้นละ 230 บาทค่ะ เป็นของ Popular นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะนี่นะ ตัวนี้ก็เป็นของยูมิโนเหมือนกันนะคะ กล่องมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้อาจจะมีตำหนิตรงกล่องเนาะ แต่ตัวข้างในสกุชชี่คือไม่มีตำหนิเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นของยูมิโนนะคะ เป็นลายเส้นน้องเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 250 บาทค่ะ ของคร่าวๆนะคะ จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตาม ID Line ของทางร้านได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น IG เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นตามกติกากันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า